เราจะรู้ได้ไงว่าอาหารมันเสียหรือไม่เสีย
จ้า ก็ง่ายๆเลยก็คือสามารถมองเห็นได้ด้วยตาตัวเอง หรือการที่เราดมว่ากลิ่นมันบูดแล้วไหมเปรี้ยวไหมหรือการที่เราชิมเออรสมันแปลกๆแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวคืออะไรที่เราไม่สามารถดมแล้วก็เห็นได้อันเนี้ยน่ากลัวคืออย่างเช่นพริกแห้งที่ขึ้นราเขาจะไปทำพริกป่นอย่างเงี้ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าในนั้นมีเชื้อราหรือเปล่า
กระบวนการการที่อาหารมันจะเสียมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อาหารเสียมันเกิดขึ้นจากการที่ว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียที่มันโต สิ่งที่แบคทีเรียโตได้ดีเขาเรียกว่า fat tom fat มาจาก food ถ้าแบคทีเรียจะโตได้จะต้องมีอาหาร
อืม
ซึ่งอาหารของแบคทีเรียก็คืออะไร แป้ง น้ำตาล โปรตีน A คือ acidity ความเปรี้ยว สังเกตว่าอะไรที่เปรี้ยวๆทำให้แบคทีเรียโตช้าลง ตัว T เนาะ temperature ก็คืออุณหภูมิ ซึ่งก็คือ red zone คืออุณหภูมิที่แบคทีเรียโตได้ดีที่สุด ห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ก็คืออุณหภูมิทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะมีโอกาสขยายเชื้อได้เยอะ แล้วถ้าเราได้รับเชื้อเข้าไปในปริมาณที่สูงอ่ะเออมันก็ทำให้เรามีอาการ
เยอะ
อาหารเป็นพิษท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยได้หมด ตัว T ตัวที่สองใน Fat Tom ก็คือ time เวลาก็คือจะต้องให้มันเย็นลงเร็วที่สุด หรืออุ่นร้อนเร็วที่สุดมันถึงจะป้องกันไอ red zone นี้ได้ O ก็คือออกซิเจน การมีออกซิเจนมันก็จะเติบโตได้เร็ว มันมีอากาศหายใจและ
หรอ
M ก็คือ moisture ก็คือความชื้น ความเปียก พวกนี้ก็ทำให้แบคทีเรียโตได้เร็ว
อือฮึ ของเปียกจะเสียเร็วกว่าของแห้งเสมอมีวิธีการระมัดระวังยังไงบ้างคะ
ถูกต้อง อืม คือเน้นย้ำว่าวิธีการเก็บแล้วก็วิธีการอุ่นให้มันถูกต้อง
อือฮึ โอเคแต่วันนี้ได้รู้คำใหม่นะ Fat Tom
Fat Tom
อย่า
ใช่